ก็ สวัสดีนะครับ พบกับผมอำนวย วาวจังหรีดนะครับ ก็สำหรับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมรีวิวอาวุธปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ทะเบียนนำจดปี 18 กระบอกนี้นะครับ ซึ่งโอนมาเป็นชื่อผมเองถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อยแล้ว ที่ผมบอกว่ามันมีจุดหนึ่งมีท่านหนึ่งถามเข้ามาว่า จุดที่ผมปรับแต่งนะครับในเรื่องของขาเตะปลอกนะครับ ขาเตะปลอกในการคัดปลอกกระสุน แล้วก็ระบบในการล็อกนะครับ ในการล็อกลำกล้องลงเนี่ยผมบอกว่าผมปรับแต่งให้มัน smooth ขึ้นก็คือเบา เบานิ่มขึ้นก็คือให้มันหักลำได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยใช้แรงกดน้อยขึ้น แต่ยังสามารถคัดปลอกให้มันเด้งออกมาปกติได้ประมาณสัก40 เซนถึง 50 เซนประมาณนี้นะครับ ก็คือให้คัดปลอกเด้งในระยะกลางๆ แต่ในการปิดล็อกเนี่ยให้มัน smooth มากขึ้นเนี่ยครับ แล้วก็ทำการคัดปลอกเนี่ยครับ ว่ามันคัดปลอกได้ปกติไหมเดี๋ยวผมจะลองทำการทดสอบให้ดูนะครับ จากที่ปรับแต่งมานะครับว่ามัน smooth ใช้แรงน้อยขนาดไหนนะครับ อันนี้เป็นปลอกกระสุนนะครับ ปลอกกระสุนที่ยิงแล้วนะครับเนี่ยครับปลอกกระสุนที่ยิงแล้วลูกไทยอาร์มครับปลอกแทงจะลองใส่ให้ดูนะครับว่าในการ ปิดลำลงนะครับ ปิดลำล็อกลำกล้องลงเนี่ย ใช้แรงน้อยขนาดไหน หลายๆท่านนะครับที่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้อาวุธปืนลูกซองพกสั้นไทยประดิษฐ์จะรู้นะครับว่าบางกระบอกนี้ต้องใช้แรงกดแบบนี้เลยนะครับ จับปลายที่ปลายลำกล้องนี่ครับเพื่อให้มีแรงงัดนะครับ งัดแล้วก็กดลง กดลงแบบนี้เลยนะครับ หรือต้องจับงัดแบบนี้นะครับ จับงัดจากด้านล่าง แล้วก็ใช้แรงกดงัดในลักษณะนี้นะครับ อันนี้ปิดไปแล้วคราวนี้นะครับมาดู ครับโอเคนะครับ คราวนี้มาดูว่ากระบอกเนี้ย จะต้องใช้แรงกดขนาดนั้นไหม นะครับเริ่มจาก เอาเป็นว่า นี่นะครับ มือผมนะครับ ผมจะใช้ในลักษณะของการบีบอัดลงแบบนี้นะครับ บีบอัดลงนะครับ จับนะครับ ด้านบน4นิ้ว นิ้วโป้งอยู่ด้านล่างนะครับ บีบลงเลยครับวุบว่ามันจะลงไหมใช้ในการเหมือนบีบลง นะครับ มาดูครับ ลงแล้วครับง่ายๆคราวนี้มาดูการคัดปลอกว่าปลอกก็ดีดประมาณไหน เนี่ยครับโอเคครับ ดีดขึ้นไปก็ประมาณสัก50-60 เซนนะครับปลอกเปล่า นะครับ ผ่านไปแล้วขั้นแรก คราวนี้ เอาไงอ่ะ คราวนี้มาลองดูว่าเมื่อกี้ เราคีบในลักษณะข้างบน4นิ้ว คราวนี้ให้มันเหลือสัก2นิ้ว ข้างบน2นิ้วนะครับ บีบลงจะลงไหม ใช้แรงกดนะครับ คีบแบบนี้นะครับดูครับ ดูใกล้ๆชัดๆครับ ลงครับ เห็นไหมครับ ลงง่ายๆเลย มาดูครับ ดีดปลอกก็เนี่ยครับ เหมือนเดิม ดีดปลอกปกติ เอาไงดี ยังไม่สุดคราวนี้ นี่ครับนิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะครับนิ้วชี้กับนิ้วโป้งมาลองดูครับว่ากดลงเนี่ยมันจะลงไหมนะครับแค่2นิ้วนะครับดูนะครับว่ากดลงลงไหม ลงครับ ลงง่ายๆเลย เห็นไหมครับว่าระบบล็อกลำกล้องที่ผมทำการปรับแต่งเอาไว้เนี่ยนะครับมัน smooth มันนิ่มลื่นขนาดไหนนะครับใช้แค่2นิ้วยังคีบลง ท่านอาจจะสงสัยว่าเมื่อกี้ผมกลับมือใช้นิ้วโป้งในการกดนะครับ ก็คือจะใช้แรงนิ้วโป้งกดด้านบนลงนิ้วโป้งนี่มันจะแข็งแรงกว่านิ้วชี้อยู่แล้วตามธรรมชาติของคนเรา คราวนี้มาลองอีกทีนึงว่า จะไหวไหมโดยใช้นิ้วโป้งลงด้านล่างนิ้วชี้ข้างบนใช้นิ้วชี้เป็นตัวกดนะครับมาดูว่า จะลงไหม ถ้าลงนี่ก็ถือว่าโอ้โหมันสุดยอดเลยนะครับมันนิ่มกว่านี้คงไม่มีอีกแล้วนะครับมาดูครับมาดูนะครับว่าจะไหวไหมครับ ครับเรียบร้อยครับง่ายๆนะครับ โอเคครับคัดปลอก ครับคัดปลอกก็ดีปกติดูอีกทีครับนิ้วชี้ด้านบนนิ้วโป้งด้านล่างนี้นะครับ2นิ้วแบบนี้ครับ เนี่ยครับลงกรึ๊บแบบนี้เลยนะครับเป็นไงครับลื่น smooth นิ่มอย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้จริงไหม เนี่ยครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ